สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตอาการของคุณยายครับ หลังจากที่รอหมอนะครับผมคุณหมอยังไม่มานะครับผมประธาน โทรไปถามอีกแล้วครับผมบอกหมอออกต่างจังหวัดหมดเลยครับ อันนี้เพิ่งทายาเสร็จนะครับ ดูแผลดูเหมือนจะเริ่มแห้งนะครับผม ตุ่มใต้ท้องก็ลดแล้วครับ จะทายาสมุนไพรนะครับผมเป็นขมิ้นนะครับผมล้างน้ำเกลือครับ ล้างน้ำเกลือเสร็จก็มาทา เบตาดีนครับผมเบตาดีนเสร็จก็พอกด้วยขมิ้นนะครับ แผลตามคอนะครับ น่าจะเริ่มแห้ง ยังรอครับผมยังรอคุณหมอมาเจาะเลือดไปตรวจนะครับผม พอดีคุณหมอติดภารกิจนะครับผมต่างจังหวัดนะครับทุกหมอเลยนะครับ ความลงหนาวครับผมไม่ได้เล่นดินครับผมพอดีปูผ้าใบนะครับ เป่าเฉยๆครับ ครับผมฝั่งนี้ แผลเหมือนจะแห้งครับ ฝั่งนี้ที่เอาหางตีนะครับ ตอนนี้ยังรักษายาสมุนไพรไปก่อนครับผม ยังรอคุณหมอ ถ้าแผลตกสะเก็ดนะครับผมแผลตกสะเก็ดก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับผมเพิ่งทายาเสร็จครับผม อาบน้ำมาเสร็จทายานะครับจะดูชื้นๆหน่อยครับผม คันครับคันทายา จะเป็นขมิ้นนะครับผม ขมิ้น แมลงวันนะ คันนะยาย ทายาเสร็จครับผมก็จะคันหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นยาสมุนไพรครับผมต้มยาสมุนไพรครับ พอดีพ่อควานลงไปบ้านเมื่อกี้นะครับผมเอายาสมุนไพรมาเพิ่มครับ เอาไว้ผสมน้ำอุ่นๆนะครับผมทาให้คุณยาย หายไปเด้อคุณยาย แต่ทางนี้ จะ ไม่มีกลิ่นเนื้อเน่านะครับผมนะ กลิ่นเนื้อเน่า เริ่มจะไม่มีครับ แมลงวันครับผมแมลงวันไล่แมลงวัน ยังเหลือแผลนี้ครับผมแผลใหญ่นะครับ ยังมีเลือดซึมๆออกมาครับ อันนี้ไม่ได้เล่นดินใส่นะครับผมทายาเสร็จนะ ยังรักษาอยู่ครับผมตอนนี้ยังรอคุณหมอนะครับผมรอคุณหมอมาเจาะเลือดไปตรวจดูครับ จะได้รักษาภายในครับ นาฬิกานะครับเป็นโรคอะไรเนาะครับผมนี่เนาะ ที่พ่อควานดูนะครับผมอาการ แถวแถวบนนะครับผมเริ่มตกสะเก็ดนะครับผมเริ่มแห้ง ยังเหลือใต้ท้องนะครับผมยังเหลือใต้ท้องอยู่ ใต้ท้องตรงนี้เป็นแผลเปิดแผลใหญ่นะครับ ตามง่ามขานะ ครับอย่างนี้จะตก แมลงวันครับผมแมลงวัน อันนี้จะไม่ให้เล่นดินครับผม ปกติจะเล่นดินนะครับผมจะสาดดินใส่ท้องครับผม คุณหมอติดภารกิจหมดเลยครับผมโทรไปหาคุณหมอสองสามท่านเนาะครับผมเนาะ บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดหมดเลยครับ เรายังรอคุณหมอมาเจาะเลือดไปตรวจเนาะครับผมแม่ๆครับ เจาะเลือดไปตรวจเนาะจะได้รู้เนาะครับผม ว่าข้างในช้างจะเป็นยังไงเนาะครับ จะได้ฟังผลจากคุณหมอจะได้รักษาต่อข้างในเนาะครับผม ส่วนข้างนอกก็จะรักษายาพื้นบ้านไปก่อนนะครับผมระหว่างรอหมอมาเนาะครับ ครับผมดูจาก อาการภายนอกนะครับผมเหมือนกับคุณยายจะดีขึ้นนะครับผมแต่ข้างในนะครับผมข้างในต้องรอหมออย่างเดียวครับ วันไหนหมอมาเนาะครับผมจะได้เจาะเลือดไปตรวจนะครับผมจะได้รู้นะครับผม ครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะ โอนคะแนนมาช่วยค่ารักษานะครับผม เดี๋ยวคุณหมอมานะครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะ ให้คุณหมอเจาะเลือดคุณยายนะครับผมไปตรวจหาสาเหตุนะครับ จะได้รู้นะครับจะได้รักษาข้างในรักษาภายในนะครับ ต้องฉีดยาฉีดอะไรเดี๋ยวคุณหมอเขาจะเตรียมมาเองครับผม ขอบคุณแม่ๆทุกท่านครับผมเนาะ ที่เป็นห่วงเนาะครับผม คุณยายสาลิกาเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ